สวยเลยครับแล้วจ่ายไปล้ำหน้านะครับสุภกรสะอาด ซึ่งสะอาดจริงๆนะครับเนื้อตัวเสื้อผ้ายัง ขาวอยู่เลยเพราะเพิ่งเปลี่ยนลงมา เกมเหลือประมาณ 16-17 นาทีนะครับ คู่ก่อนหน้านี้เป็นรุ่น 14 ปีนะครับ 14 ปีกอรอบรองก็ยิงจุดโทษนะครับอัสสัมศรีชนะท่าข้าม
ครับ
เอาโมงลูกนี้
โยนมาลูกนี้โอ้โห
ยังดีที่บอลไม่ตรงกรอบครับยังได้เตะมุมเรียนท่าข้าม
ยังบุกต่อเนื่องนะครับท่าข้าม กดดันสวนกุหลาบได้เยอะเลยครับช่วงนี้ ช่วง5 นาทีนี้ แฟนคลับสวนชนเยอะมากเลยนะครับตอนนี้
มากันเพียบ ช่วงนี้น่าจะพักเที่ยงอยู่นะครับที่โรงเรียน
ครับ
เปิดเตะมุมมาเสาแรกไม่มีใครครับเป็นผู้เล่นสวนกุหลาบชนที่เคลียร์มาได้เปิดไปอีกทีนึงอันนี้เข้ามือธนดล
ลูกซ้อมฮะลูกนี้
จ่ายมาทางด้านขวาผู้ชิดแม่ตัวนี้ใช้ได้เว้ยเปิดเข้าไปถึงด้วยครับเอาละครับ สุภกร ย้อนคืนแถว2ยิงลูกนี้บอลข้ามคานครับไม่ฉลับด้วย บอกเลยครับว่ารายการนี้พอจบปุ๊บเนี่ย ตามให้ดีครับหมายเลข7อย่างภูชิตเพชรรัตน์ ดูแล้วไม่น่านานครับกับการขึ้นมาเล่นในลีกอาชีพนะครับกับทีมใหญ่ๆ แต่ดูทรงแล้วก็น่าจะเสร็จชลบุรีครับว่าวันนี้โค้ชเตี้ยมาดูแล้วเปิดมาจังหวะนี้ ธนดลออกมาดีมากครับแล้วชิงเล่นได้ก่อนด้วย โอ้เกือบจะถึงวรากรเหมือนกัน เลี้ยงจี้ไปคนเดียวครับวิริยะ วิริยะโดนใบแดงออกไปแล้วเป็นธนพล เข้ากลางมา เป้าหมายเดิมครับผู้ชิดดูครับเอาบอลลงแต่ละทีแต่จังหวะจะยิงตรงนี้มีมือไปดึงเสียฟาวครับ ไปดึงกัสซิดิตก่อน บอลของภูชิตจังหวะแรกดีมากทุกครั้งเลยครับ
ใช่ครับเป็นเด็กที่ทักษะดีมาก วันนี้
ซ้ายโล่งเลยครับ พันธมิตรไม่มีใครเข้าด้วย จะไปเองไหม แรงยังเหลือครับ ซ้ายข้างเดียวครับ เข้ากลางมาอ้าวกองเต้ เอาแล้วครับสุปกรณ์ออกไปทางด้านขวาโอ้โห นี่ก็ดักนิ่งเลยครับตะวัน
ตัดสินใจเร็วไปนิดนึงนะฮะ
โยนให้กับวรากรคราวนี้อ้าวแล้วก็หลุดเรียบร้อยแน่นอนครับ1-0ครับ โรงเรียนท่าข้ามได้ประตูขึ้นนำครับวรากรทองใบครับผู้เล่นหมายเลข13ประตูที่10ของเขาครับในรายการนี้ สุดยอดครับประตูนี้ของวรากร โอ้บอลยาว ก่อนหน้านี้บอกมาตลอดว่าบอลยาวท่าข้ามไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีแต่ว่าคราวนี้มันทุกอย่างพอเหมาะพอเจาะเลยครับ
เข้าจังหวะทุกอย่างเลยนะครับลูกนี้
ต้องชมนั่นแหละตะวันที่ดักบอลจ่ายของสุปกรณ์นะครับ
ครับ
แล้วดูครับตะวันเนี่ย เห็นวรากรวิ่งแล้ววางยาวมาในจังหวะที่ธนดลออกมาพอดีแล้วครับวรากรแตะทีเดียว
เหมือนจะไปกักกันเองนะฮะว่าจะ
ใช่ครับ
กองหลังจะเล่นหรือประตูจะเล่นนะฮะ พอยิงประตูขึ้นนำแล้วก็รับของแถมจากกรรมการไปก็คือใบเหลืองนะฮะ
ไปถอดเสื้อนะครับ ถอดเสื้อดีใจก็ เสี่ยงหน่อยเพราะว่าถ้าโดนอีกเหลืองน่ากับว่ารอบชิงจะอดลงสนามนะครับ ก็ cooling break พอดีเลยครับนาที77แล้วก็เป็นประตูที่ท่าข้ามขึ้นนำครับ เท่ากับว่าวรากร10ประตูเนี่ยยิงทุกนัดนะครับที่ลงสนามรอบแรก3เกมรอบ8ทีมอีก1รอบนี้อีก1เป็น5นัดนะครับ10ประตู
ครับผม เป็นดาวซันโวไหมตอนนี้
จะเหลือแล้ว
ยิงคนเดียวเลยไม่เผื่อแผ่
ยิงอยู่คนเดียวแล้วครับ
แล้วภูชิตนะครับตอนนี้ภูชิต
ภูชิตยัง4ลูก
โอ้โห ยากแล้วฮะ ตอนนี้
แล้วเดี๋ยวกลับมาจาก
พัก
cooling break เกมน่าจะสนุกเบียร์หยุดเวลาหน่อย น่าจะสนุกแล้วครับเพราะว่า สวนชนแพ้มาก